อ่าต่อไปเป็นราศีตุลนะครับ ราศีตุลนี่เป็นราศีตาชั่ง เพราะฉะนั้นทำอะไรแล้วเป็นคนตรง เพราะว่าตาชั่งเนี่ยเป็นคนที่ต้องต้องชั่งอะไรก่อนแล้วก็เป็นคนตรง เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีตุลในปีนี้ ไพ่ลอยอยู่เป็นเลขสิบสองสีเขียว มันเป็นการตัดสินใจนะครับ ต้องได้หนึ่งเสียหนึ่ง ตอนนี้ถ้าทำงานอยู่ ก็อาจจะมีการ เปลี่ยนเจ้านายหรือปรับตำแหน่งขึ้นมา อาจจะไม่ได้นั่งที่นี้ไปนั่งที่อีกที่หนึ่ง แล้วก็ในราศีกันเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการเดินทางนะครับ เดินทางในเรื่องของความรักนะครับ หรือว่าการเงินในปีนี้เอาเรื่องการเงินก่อน การเงินจะได้ซ้ายจ่ายขวา เพราะว่ามีรายจ่ายรออยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเลขสิบสองเนี่ยได้มาจ่ายเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ ความรักของในราศี รา <coughs> ในราศีพิจิกเนี่ย ในราศีตุลในเดือนพฤศจิกาเนี่ยเขาจะบอกว่า จะมีความรักที่เข้ามาสองคนให้เลือกนะครับ ตอนนี้เราต้องยั่งเอาว่าจะเลือกใคร นะครับ ตัดสินใจถูก ค่อนข้างจะตัดสินใจถูกว่าเป็นคู่ที่ใช่ นะครับ ส่วนสุขภาพ ต้องระวังเรื่องของการ เอ่อสายตานะครับ หรือเรื่องข้อเท้า เพราะอาจจะต้องเดินมาก อาจจะทำให้ เส้นตึงอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยคือราศีตุลนะครับ ของเดือนพฤศจิกา อ่าต่อไปเป็นราศี พิจิก นะครับ และในเดือนพฤศจิกาเป็นราศีของตัวเอง เปิดไพ่ออกมานะครับ ไพ่เดิมนี่เป็นเลขสิบสามอยู่แล้ว เลขสิบสามเป็นการที่ว่าจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นเป็นราศีของคนที่เกิด ราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกาเนี่ยหนึ่งจะมีการ โยกย้ายงานนะครับ ถ้าทำงานเกี่ยวกับที่เนี่ย จะมีโครงการที่จะ ขายที่ได้ นะครับ แล้วก็จะมีการแบ่งหลักทรัพย์นะครับ ในเรื่องของเงินทองเนี่ย ก็จะมีการได้มรดกหรือจะมีการจัดสรรให้นะครับ ส่วนเรื่องของ <coughs> การเงินในนี้ ก็คืออาจจะได้เงินมา มาซื้อที่หรือมาทำการขยายที่เกี่ยวกับการขายก็จะทำได้ได้สำเร็จ ส่วนความรักในปีนี้นะครับของเดือนพฤศจิกาและเป็นราศีของตัวเองด้วย ก็จะมีการแต่งงาน นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่แต่งงานไปแล้วก็อาจจะได้ลูกผู้หญิง นะครับ แล้วก็ จะทำให้ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เริ่มเกิดใหม่ในสิ่งที่ดีนะครับ สุขภาพของในราศี เดือนราศีเดือนพฤศจิกาในราศีพิจิก นะ มันก็จะบอกว่าไอ้โรคที่เป็นอยู่นะครับหนึ่งกินไม่เป็นเวลา พวกเนี้ยมันก็จะทำให้เอ่อ สุขภาพแบบว่าท้องอืด หรือทำให้ นอนไม่ค่อยจะหลับนะเพราะฉะนั้นต้องทำสมาธิหน่อยจะดี อ่ะต่อไปก็เป็นราศีธนู นะครับซึ่งมีเลขสิบรออยู่แล้ว เลขสิบนี่คือที่ทาง ที่ทางแล้วก็ ที่ดินเพราะฉะนั้นเอาเรื่องงานก่อนในราศีธนูเนี่ยราศีธนูเป็นราศีที่มีเป้าหมายนะครับ เพราะมันจะเกิดความมั่นคงนะได้สนับสนุนจากงาน และถ้าเกิดนี้ก็จะบอกเลยว่ามันเป็นไพ่เบอร์สิบและยี่สิบเอ็ดนี่เป็นไพ่การที่ดินทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครทำกับที่ดินเนี่ย มันก็จะดีส่วนการเงินในปีนี้ของในราศีธนู มันก็จะบอกว่ามันจะมีเงินเข้ามาหรือได้เงินมาจากการ ขายที่ขายทางนะครับหรือทำที่ไว้ก็จะขายได้ ส่วนสุขภาพ นะครับ ของเรานี้ต้องระวังทำงานมากมันอาจจะทำให้ เส้นตึงหรือกินไม่เป็นเวลาในเรื่องของความรักของธนูนี่นะครับ ก็อาจจะมีโครงการถ้าผู้ที่แต่งงานแล้วเนี่ยอาจจะไปซื้อที่ดินเอาเก็บไว้ขายส่วนผู้ที่ยังไม่มี คู่ ก็จะพบคู่ที่แท้จริงนะครับแต่ถ้า คนที่มีคู่อยู่ ก็จะสมหวังและก็คนที่เป็นนักศึกษาอยู่จะมีการไปเรียนต่อ นะครับส่วนคนที่ทำงาน ก็จะได้ หน้าที่ใหม่ที่โปรโมทขึ้นมาที่จะต้องไปทำ นะครับต่อไปก็เป็นราศี มังกร อ่าส่วนคนที่ได้ฟังได้ชมแล้วนะครับถ้าเกิดสนใจอยากจะรู้รายละเอียดให้มากกว่านี้ เชิญติดต่อข้างล่างนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ